ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pele วิธีการ มื้อนี้สิพาทุกคนมาติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น MIDIE รุ่นนี้เลยนะทุกคน ตัวนี้ก็ราคาก็จะบ่แพงเลย ตัวนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมในลาวนะตอนนี้เนาะ นี่หน้าตาก็จะเป็นสีขาวสดใสกำลังไฟอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย วัตต์เป็นหม้ออย่างนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดวิธีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้กันเลยนะทุกคน ไปเบิ่งกันเลย Let's go ตัวนี้เราจะแกะกล่องเข้ามาทางด้านในเนาะ แล้วก็จะติดตั้งใส่กับจุดนี้เลย ตัวนี้จะเป็นจุดเก่าแล้ว
คิวรอน
นี่ทางด้านในก็จะเป็น
โอ้ผลิตเดือนห้าเลย
เครื่องทำน้ำอุ่น
วันที่หกเดือนห้า
ตัวนี้จะเป็นฮีตเตอร์เนาะ จะเป็นหม้อกิวลอนเนาะ กำลังไฟอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย
จับใส่เลย
วัตต์ อ่า ตัวนี้เราก็เอาออกมาเทียบใส่กับฝา เพราะตัวนี้จะมีจุดเก่าที่เคยติดตั้งนะทุกคน อ่า นี่ เห็นปะ ตัวเก่านี้น่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นของโจเว่นนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นห้องเช่า เจ้าของเขาเช่าเขาเก็บออกไปนะ ตัวนี้ก็จับใส่เนาะ ตัวนี้จะจับหูประมาณสี่หูเลยเนาะ อันนี้ก็จะมีตัวเทสรีเซ็ตระบบตัดไฟคักแน่นะทุกคนเนาะ ฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนเรื่องไฟดูดไฟช็อตบ่มีเนาะ นี่ติดตั้งแล้วเปิดน้ำลองเนาะ นี่มีตัวรีน้ำแถมให้พร้อมเนาะ ฝักบัวก็ถือว่างามเนาะ ปรับได้ถึงห้าระดับกันเลยทีเดียว นี่เปิดใช้งานง่ายนะ หมุนเพียงปุ่มเดียว เทสรีเซ็ตระบบตัดไฟ สำหรับราคาของรุ่นนี้ก็ถือว่าบ่แพงเนาะ พันกว่าบาทเท่านั้นเองเนาะ ถ้าว่าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาได้ที่เบอร์ WhatsApp หรือเบอร์โทรเนาะ เก้าเก้าหกหกสี่สองหนึ่งห้า ย้ำ เก้าเก้าหกหกสี่สองหนึ่งห้า เนาะ เปิดทำการตลอด
รวม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับเบอร์นี้เนาะ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้
ก็สำเร็จเรียบร้อยนะทุกคนการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น MIDIE รุ่นอะไรวะ เออ เดี๋ยวขึ้นให้กันแล้วกันนะ สำเร็จครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Pele วิธีการไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย